เปิดฝาที่ ว้าโอ้ slow motion สุดยอดไก่ผัดกะเพรา โอ้ ซูมด้วยเห็นป่ะซูมด้วยซูม ซูม นี่มาดูมาดูเพื่อนมาดู
ใส่เสื้อก่อนเนี่ยเผื่อเขาถ่ายได้เขา
นี่ ยายอะไรตอนไออย่างนั้นแหละ เนี่ยครับสุดยอดสุดยอดไก่กะเพรา แห่งนโคราชแห่งโคราช เพื่อน เพื่อนเลยเลยนี่มาดูไก่กะเพราไปนี่เพื่อนไปไหน
เดี๋ยวนี้ มันยังไม่ได้ออกอะไรเลยรายการยังไม่มา
นี่มาดิเขาลงนี่แหละ
รายการยังไม่มา
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ต้นถ่าย เจียว อร่อยครับนี่ไข่เจียว ฝีมือ คนปักใต้นี่ จะทำอะไรไม่เป็น ทอดแต่ไข่เจียวอย่างเดียวแหม